สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะย้ายเปคูเผือกแล้วก็มีเปคูไม่เผือกด้วยนะคะ มาอยู่ในนี้มีปลามังกรด้วย ใครสนใจปลามังกรนะคะ ประมาณตู้ไอ้นี่อ้วนมากเลย ว้ายเปียก ปลาโดด ปลาโดดนะคะ สวยมากเดี๋ยวเอาเข้าไปถ่ายกระจกใกล้ๆเนาะ โอ้ยปลาโดดปลาโดดว้าว เราก็ยังกำลัง <laughs> กำลังย้ายปลามังกรมาฝั่งนี้นะคะ เห็นเปคูเผือกไหมเนี่ยจะโอ้ทำไมน้องว่ายต่ำอยู่ข้างล่างจังเลยอะ ปลาคูเผือกนะคะคุณผู้ชมค่ะสี่สิบห้าสิบเซนนะคะ ไม่ใช่นิ้วนะสี่สิบห้าสิบเซนนะคะ สวยๆเลยตัวใหญ่ๆนะคะ นี่มีตัวไม่เผือกด้วยหนึ่งตัว ตัวเผือกมีสิบเอ็ดตัวนะคะ ไม่เผือกมีหนึ่งตัว ตัวใหญ่มากๆอู้ดิโอ้ยมาแล้ว หมูตัวบุ้มบุ้มเลยตัวนี้เหรอ กระเบื้องสิบสองนิ้วนี่มันสองกระเบื้องสองกระเบื้องยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบสี่ยี่สิบหกนิ้วนะคะ ไอตัวไม่เผือกนะคะปลาคูตัวไม่เผือกยี่สิบหกนิ้วนะคะ ขายไม่แพงจ้า ถ้าปีกตัวละ ห้าพัน นะคะ ถ้าราคาส่งมาคุยกันได้ลดได้อีกนิดหน่อยนะคะ ราคาส่งคือราคาเหมานะคะ คุณลูกค้าใครเหมาไปปล่อยไปลงนะคะ นี่ปลาล่าเหยื่อกินเหยื่อกินเก่งมากนะคะ แต่ปลาเรากินกุ้งนะคะ ตอนนี้กินกุ้ง อืมกินเก่งมากไล่ๆเลยอุ้ยน่าเอาเรดเทลมาปล่อยตรงนี้ด้วยกันจะได้แบบสนุกสนานเฮฮา ส่วนปลามังกรนะคะ มีตั้งแต่ เอ่อหกหกสิบเซนนะคะ ถึง ถึงเมตรมั้งน่าจะถึงเมตร ดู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 คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะคะ เพราะแม่ค้าขี้เกียจแบบว่า เออโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขี้เกียจถ่ายหลายรอบ ถ่ายยาวๆไปเลยนะคะ แล้วก็ดูดูดูกันให้ชัดๆนะคะ เออแล้วก็มีฝากขายนะคะปลาอะไรเนี่ยปลาคาร์ฟจักรพรรดินะคะ มีอยู่สองตัวหนึ่งคู่นะคะ เท่าไหร่ก็ขายค่ะคาร์ฟจักรพรรดินะคะ ไม่รู้ขายได้เท่าไหร่ ไม่เคยขายก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้ เตี่ยเขาเอามาปล่อย <laughs> อ้ายอุ้ยไอ้อ้วนโชว์ตัวน้อยอุ้ยตัวไม่เผือกก็สวยนะนี่ตัวไม่เผือกขายเท่าไหร่ดีเนี่ย ขายเท่ากันได้ไหมอ่ะเขาตัวใหญ่มาก น่ารักมากสวยๆนะคะ ฝากติดตามที่เพจด้วยนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะคะ เอ่อติดตามส่วนมากไม่ได้ลงขายปลานะคะ ลงของกิน <laughs> นี่มาแล้วจุ๊ยสวยๆนี่ล้างบ่อขัดบ่อใหม่นะคะกำลังย้ายปลาลงมา โอ๊ยปลามังกรเมตามันตาฝ้าบ้าง มังกรนี่เป็นมังกรเงินนะคะ ส่วนตัวที่เป็นแพลตตินัมไม่ได้ขายนะคะ เพราะมันมีตำหนิที่หางนิดนึงยังไม่ได้พามันไปศัลยกรรมนะคะ อันนี้ขนมาหมดยังคะพี่บือ
หมดแล้ว
โอ้สวยมากเลยตัวนี้นี่ที่พี่บืออุ้มนี่
มันมีนะปลาเอือ
อ้วนมากเลย
แต่แล้วแต่พี่ชิงข้างย้ายอะไร
อ๋อไปถามเขาสิจะได้เยอะๆอ๋อ red tail ลงมาแล้ว red tail ของเรานะคะเก้าสิบเซนนะคะเกือบหนึ่งเมตรนะคะกินอะไรกินกุ้งนะคะกินกุ้งฝอยนะคะมันก็ไล่กินจนอ้วนขนาดนี้ก็คิดเอาว่ามันมีความสามารถขนาดไหนนะคะเราให้กุ้งเป็นนะคะ ให้ง่ายๆแต่ใครจะไปปรับเปลี่ยนให้อาหารเม็ดหรือให้อะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคะที่ซื้อไปนะ red tail ของเรานะคะตอนแรกเราเปิดไป สี่พัน ลูกค้าบอกว่า สามพัน ได้ไหม สามพัน ก็ได้ก็ขนเองแล้วกันจะ สี่พัน หรือ สามพัน ก็ขนเองนะคะเอาที่สะดวกอยากจ่ายเท่าไหร่อยากจ่าย สี่พัน แม่ค้าก็รับอยากจ่าย สามพัน แม่ค้าก็ขายนะคะเห็น red tail ของเราไหมอ้วนๆอยู่นะตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอ่ะถ่ายคลิปยาวๆกันไปเลยนะคะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะไม่รู้จะว่ายครบทุกตัวไหมเว้ยแต่เนี่ยไอเปคูไม่เผือกเนี่ยใหญ่จริงๆใหญ่มากอะ เผือกก็สวยนะตัวทองทองเนี่ย อืมให้ปลาทูกินก็น่าจะกินดีนะ สวยๆเลยเอาว่ายว่ายแข่งกันเลยจะลูกว่ายไปเลยจ้า เฟซบุ๊กก็ไม่ให้ขายปลาเนาะ ขายอะไรก็ไม่ได้เนาะขายยากขายเย็นนะคะช่วงนี้โควิดอีกนะคะคนมีตังค์นะคะแต่คนไม่ซื้อจ้ะ <laughs> ถามว่าแพงไหมไม่ได้แพงมีตังค์แต่แบบจะซื้อทีโอ้ยเอาเก็บตังค์ไว้กินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวไม่มีตังค์กินข้าว นะนะนะเข้าใจกันอยู่หรอกเนาะเพราะว่ามันเป็นของปลาเป็นของฟุ่มเฟือยอะไรอย่างงี้แต่เราก็จะสนองนี้ตัวเองอยากได้อยากได้ก็อยากได้ก็ซื้อ <laughs> อีฉันนะคะก็ตังก็เอ่อตังก็เงินสดมีน้อยอ่ะเออแต่แต่มีปลาเยอะถ้ามารวมๆกันก็จะมีเงินสดเยอะ นี่นานๆจะกลับมาที่ฟาร์มทีนะคะใครจะดูรายละเอียดปลานี่นะคะเป็นปลาของกิ่งเองของกิ่งกับพี่ชินเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด ห้า แปด ห้า หก หก สี่ เจ็ดไม่ได้มีเฉพาะปลาคูปลา มังกรหรือว่าปลาดุก red tail นะคะมีปลากระเบน black diamond hybrid pearl pearl เผือกนะคะ มีหลายตัวแล้วก็จะปล่อยปล่อยพ่อปลานะคะพ่อปลา black size สิบตั้งแต่สิบสี่นิ้วขึ้นไปนะคะเป็นพ่อปลาที่ผสมแล้วนะคะตัวละ หนึ่งหมื่น บาทสวยๆจุดสวยๆใครต้องการใช้มาเลือกดูทำไมแม่ค้าไม่ถ่ายรูปลงทีละรูปนู่นนั่นเพราะว่ามันต้องช้อนขึ้นมาแม่ค้า เออขี้เกียจสั่งลูกน้องนะคะ เพราะว่าถ้าช้อนขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายไปแม่ค้าก็งง <laughs> แล้วก็ไม่มีเวลามาส่งอีก ก็ต้องใช้หลายวันกว่าจะเข้ามานานๆกลับบ้านเดือนนึงกลับบ้านครั้งหนึ่งนะอย่างต่ำ ครั้งหนึ่งนี่ถือว่าไม่อย่างต่ำครั้งหนึ่งนี่ถือว่ามากสุดละหนึ่งถึงสองครั้งนะคะแต่เดือนนี้มาสองครั้งเพราะมีลูกค้าสั่งต้นไม้ด้วยก็เลยกลับมาแล้วก็มีธุระหลายอย่างก็เลยมาส่วนปลากระเบนอ่าที่ที่ที่ตัวผู้ที่จะปล่อยเออมันมี black black diamond สิบตัวแล้วก็มีลูกปลาที่ยังไม่เป็นพ่อปลานะคะคือใกล้จะเป็นแล้วแหละจะที่จะขายประมาณสิบหกตัวมี black hybrid แล้วก็ pearl นะคะ อันนั้นตัวละห้าพัน ห้าพัน สามพัน สองพัน ก็ขายนะลูกค้า ถ้าใครอยากจะเหมาปลากระเบนตัวผู้ส่งไปต่างประเทศหรือจะเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกันได้ ส่วนปลากระเบนตัวเมียไม่ค่อยมีเพราะว่าเราเอาปล่อยออกไปชุดหนึ่งแล้ว ชุดนั้นปล่อยไปสิบสี่ตัวนะคะ ให้พี่ที่อยู่มีนบุรีไปเพาะพันธุ์ต่อแล้ว เพราะว่าเราต้องการใช้บ่อนะจ๊ะ อืม ฟังทันก็ทันเนาะแม่ค้าจะมาพูดให้ฟังนะคะสำหรับใครที่ชอบซื้อปลามาปล่อยโดยที่ไม่บอกเมียนะคะ ระวังเมียจะขายปลาออกหมดนะคะ โดยที่ไม่ต้องบอกผัวแล้วก็ไม่ถามราคา บอกห้าร้อยก็จะขายห้าร้อยนะคะ บอกห้าพันก็ขายห้าพันนะคะ บอกน้อยตัวเลขหายก็ปลาก็หายไปพร้อมเงิน <laughs> สวยสวยมากเห็นปลามังกรว่ายอยู่ข้างบนไหมคะ เห็นไหมด้านบนด้านบน เพราะว่าบ่อเราสีนี้จะเห็นความแตกต่างของปลามังกรอยู่หนึ่งตัวที่ที่มันไม่เงินเหมือนเขาก็คือมันจะเป็นปลาแพลตตินัมนะคะเป็นเป็นมังกรแพลตตินัมไอตัวนู้นตัวคดเห็นไหมมีมีตัวคดด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นมาดูปลามังกรด้านบน นะบนน้ำของเราแล้ว ไหนว่ายมาสิลูกมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว มีห้าห้าตัวหกตัวนะ ประมาณประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวนะคะ เห็นไหมคะ ตัวที่เป็นปลามังกรตัวนู้นนะคะ ที่มันขาวสุดนะคือแพท อันนี้ปลามังกรเงินธรรมดาก็จะเปลือกสีนี้ โอ้ยไม่ใช่เปลือกเกรดสีนี้นะคะ กลายเป็นเปลือกซะงั้นนะคะ สวยๆเลยอุ้ยบ่อสวย อยากได้พื้นขาวๆอย่างนี้ทุกบ่อทำยังไงนะ <laughs> ไอ้ด้าอ้วนมากเลยนะไอ้ด้าเนี่ย ตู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  โอ้ยตัวใหญ่มาก สวยมากเปคูอ่ะจบคลิปเปคูแค่นี้นะคะ พักก่อนนะคะ พักก่อนบ่อที่เลี้ยงนะคะ ไซส์นี้นะคะ เห็นไหมว่าน้ำนี้สี่คูณสี่เมตรนะคะ ปลาสุขภาพดีน้ำสะอาดนะคะว่ายนี้เราล้างบ่อใหม่เพื่อเอาเขามาอยู่เลยนะ สวยมาก สวยมากๆ